เอามา,มาพี่น้องมากินขา้าวพี่น้องมีโอ้ม้องกินได้ยาพี <c oughs> นออ่น้องคนมี้เศษเออนี่สายเศษน้อพี่น้องเลื่อนี่โอ้โหนี่เล็กเศษนีน่ <c oughs> เล่นวั่เลยนี่นี่กะเออนี่ก็เล็กเศษนี่กันนี่พี่น้องเล็กเสศษเออมาอันนี้ลาบลาบิ๊กบ่อยขมใส่โจ <c oughs> ๊ตีเออมาพี่น้องจุดจุ่มด้วยบาสุง,ง,งจุดตัวเช่นนี้โ ใส่มาถึงเนี่ยโอ้ลุดหลดทำบขาดเสออบธรรมดาลุดหลดใส่เบิงเลยครูมึงขาดเสือก็บ่ใส่เบิงเลยตุกันเลยบยุดนน

ไม่ได้กินน้ำตินอะไรี้กินน้บวนะก็บผงอ้ยเรื่องหนึ่งท้องเราก็มันใส่ตันใช่รำหนีเนี่ยใส่ออนค่ะใเงาอะ i get laugh. <laughs> มันไปกล่องอ่ะนี่แก้วว่ะมาทําแล้วส่วน ดดเก็กระแสนาะเนื้อมาเนี่เป็นไส้หรือมาก็กระแสน้ดยืดพวงหรือซ้ไหมใช่พอเป็ดไรหม้อมมาก้วบ้าในฝั่งน้ำเหลืองข็มวนเลย เี่อเกปะปะที่อาหากแดงเมื่อินต้องพี่แก้วเนเขาี่เขาเพอลุดนม่มัว่าไหี่เขาอะไรหมดจู

กินวิตามินเค็เงี้ยเขาทนหองเนาะเป็นตัดต่อเด้อเป็นบอตัดเหอเห็นเขาอาวาคอมพัวเั์ล่องหรอควาใส่คนกลางเนานไหนอาทิอาทิตยก็เห็นตัดต่อเป็นไงกันเดเดาแล้วไปตัดเลยรึเบล่ามึงอัที่พอคนใหญ่ไปะ เป็นอะไรไหมันผสมอนีรไปแลวหรออืรนะห้องายไร่้องตอนไหนเกมดองตาติดนบง่าหรอ้ยังขายไปน้าปาขายปมือรู้หมม่น้องปามันใครก็่ายไมจะปล่อยปลาไปอ๋อไปก็ไปก็เยอะไ เมาเราไปจะไประมาณนี้นะโอ้ม่ไม่อย่าีย่าง่าี้ขามเราไปนึ่งหลักเราหนึ่งลักไปไม่มาแล้วบอว์ฮึฮึเข่ามดีอ่ะ เออหัวไน่มันมันท่ไนก็จะหสมเหมือนกันเนื้อพวกนี้นะอืมห้ามอ้เนื้อสื่อาสายเลยนึกช้อนพาเน้อสือคทางกราฮกออก่ทสวนปกยกละถ้ากับเาเโ

มนก็เก่งทาใหก็มาเสิร์ฟมาอีกทีแจะก็ับได้คุยเสอยชีวิตอืมเปนช่วสุดสุเกาหลีแล้วสุดเดว่าอะไรงงงใส่วุ้ยมีสองตัวหรอไม่ใส่แต่เรื่อ่อยู่แล้วมันก็แเพะแหะ อย่าน้พี่น้องนัะงผู้องปากอมคอเนาะอ่ะบรรยาจะากันไหม